สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาแนะนำสกุชชี่ล็อตที่ 10 นะคะของอิ่มนะที่ลงแผงนะคะ ก็ตัวนี้ก็คือ อาโอยาม่าแยมโรแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเนี่ยไวดากาแฟคทอรี่ตัวกาหรือดานี่ไม่รู้มันเป็นภาษาอะไรนะ แล้วก็อาโอยาม่าโตเกียว อาโอยาม่าโตเกียวมันก็เป็นรุ่นของแยมโล มันเป็นรุ่นสกุชชี่แยมโลนั่นแหละมั้ง นะถ้าเท่าที่จำไม่ผิดเท่าที่เคยดูหลายๆคนรีวิวเนาะ ก็ บริษัทที่ผลิตก็ยี่ห้อที่ผลิตก็คือ I-Bloom อันนี้เป็นของ I-Bloom อยู่แล้วนะคะนี่ตรงนี้ก็เป็น Bloom I-Bloom โอเค ก็จะเป็น แยมโลที่เหมือนเป๊ะเลยค่ะเหมือนแยมโลเป๊ะๆอันนี้มันเป็นรุ่นก่อนนะคะรุ่นก่อนนะแล้วก็เริ่มหายากแล้วนะตัวนี้นะอ่ะก็บีบให้ดู มันก็จะสโลว์ประมาณเบอร์นี้ก็จะเหมือนแยมโลเป๊ะเลย เป็นรุ่นที่เขาสะสมกันแล้วนะเพราะว่าหายากแล้วนะตัวนี้นะ หายากละ เห็นไหม มันก็จะสโลว์ประมาณเบอร์นี้ ก็ไม่ได้แบบสโลว์เวอร์วัง วันนี้ไม่ได้สโลว์เวอร์วังแล้วก็กลิ่นนี้เขาไม่มีรูให้ดมนะ เพราะว่าเขาแพ็คมาอย่างนี้ของเขานะเป็นรุ่นของเขานะคะตัวนี้นะ ก็ตามไปซื้อกันได้ที่แผงค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ